สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับผม อยู่ไฮอยู่หน้า Channel นะครับผม สวัสดี ทักทายนะครับผม สวัสดีทักทายกันวัน พฤหัสนะครับผมวันพฤหัสบดีที่ 18 เดือนมีนาคม 2564 นะครับผม สวัสดีทักทายนะครับ ทักทายพี่น้องชาวไรเดอร์นะครับผม แล้วก็ พี่น้องชาว YouTube เนาะทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะครับผมวันนี้ก็จะมา วิ่งไลน์แมนนะครับผมช่วงกลางคืนเนาะ ที่อุดรธานีนะครับผมตอนนี้ก็เวลา 01:20 น.นะครับผม ก็มาดูบรรยากาศกันนะครับผมว่าตอนกลางคืนนะครับ งานจะเยอะไหมนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ กดได้งานนะครับผมเป็นร้าน มาล่านะครับมาล่าสามโคตรนะครับผมที่ ซอยกระเทยนะครับผมหน้าราชภัฏเนาะ ฝั่งนี้ฝั่งทางด้าน ขวามือนะครับผมก็จะเป็น วิไลราชภัฏนะครับผม นี่คือ อันนี้เข้าซอยกระเทยมาแล้วนะครับ เมนูที่ลูกค้าสั่งนะครับผมก็จะเป็นข้าว ราดกะเพราเครื่องในนะครับผมแล้วก็ข้าว กะเพราปลาหมึกนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับ ระหว่างที่รอออเดอร์เนาะเราก็กดดูรายละเอียดของงานก่อนนะครับ ลูกค้าก็อยู่ไม่ไกลนะครับผมอยู่ แค่กิโลกว่าๆนะครับผม พ่อค้าเริ่มปิดแอป
ปิดแอปหนูกำลังเคลียร์ตังค์แล้วกำลังจะไปตลาด ออเดอร์เด้ง
พี่หน่วยจะไปตลาดแล้วเนี่ย
ร้านนี้ก็ปกติก็เปิดถึง6 โมงเช้านะครับผม พอดีวันนี้ขายดีนะครับผมของหมดก่อนก็เลยปิดก่อนนะครับ
มาล่าสามคน
รสชาติเป็นไงเจมส์มาสามโคตร
อร่อยมากครับ
<laughs>
จะถ่ายวิดีโออยู่ใคร
ตอนนี้เราก็ได้ อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราไปส่งลูกค้ากันนะครับ เมื่อกี้ก็ส่งอาหารให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ ลูกค้าให้แบงค์ร้อยมานะครับผมแต่ว่าลูกค้าบอกว่าทอน ให้10 บาทนะครับผมก็คือ ลูกค้าให้ทิปมานะครับผมรอบนี้ให้ทิปมา6 บาทนะครับ ก็เราก็กดยืนยันนะครับผมได้รับ เงินแล้วก็ บันทึกหน้าจอนะครับผมแล้วก็ รอรับงานต่อไปนะครับผมตอนนี้ ตี 1:35 น.นะครับผมรายได้เราอยู่ที่119 บาทนะครับผม ก็ได้4เที่ยวแล้วนะครับผม ก็ตอน กลางคืนนะครับผมบรรยากาศตอนช่วงกลางคืนนะครับผมก็จะ ถนนมันก็จะโล่งนะครับผมออเดอร์ก็ มี บางๆนะครับผมแต่ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยว รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวออเดอร์ก็จะเด้งเข้านะครับ ลูกค้านะครับผมลูกค้าส่วนมากนะครับเป็นพนักงานนะครับร้านสะดวกซื้อแล้วก็ หมอพยาบาลนะครับผมตาม โรงพยาบาลนะครับผมช่วงดึกๆนะครับผมก็จะ เข้ากะเข้าเวรนะครับก็จะสั่งอาหารนะครับ นะครับผมช่วงดึกก็จะมีร้านอาหารนะครับผมฝั่งทาง หลัง ตะวันแดงนะครับผมก็จะมีร้าน หมี่เกี๊ยวร้านข้าวมันไก่นะครับผมผัดไทยหอยทอดนะครับผม แล้วก็ ร้านอยู่ที่แถวแถวข้างหน้านี่ก็จะเป็นร้านในข้าวเปียกแกงเส้นนะครับผม ตรง ข้างหน้าเปิดไฟสีเหลืองๆนี่ก็อีกร้านหนึ่งนะครับผมเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับผมแต่เราลงมาทาง ซอยอดุลยเดชนะครับผมฝั่ง ทางนี้ก็จะมีร้าน อาหารตามสั่งนะครับผม แล้วก็จะมีลูกชิ้นทอดนะครับผมก็ในซอย เล็กๆฝั่งทางด้าน ขวามือนะครับผมก็จะมีร้าน ข้าวเปียกแกงเส้นอาหารตามสั่งนะครับผมมีหลายร้านนะครับที่เปิดอยู่นะครับช่วง ดึก ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนมานะครับผมซอยตลาดไทยอีสานนะครับผมก็จะเริ่มคึกคักไปด้วยพ่อค้าแม่ค้านะครับผม เดี๋ยวจะพาขี่ชมตลาดนะครับผมตลาดไทยอีสานนะครับผมตอนนี้ก็เวลา 01:43 น.นะครับผม นี่ แต่ช่วง อีกสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณตีสองตีสามนี่ก็จะ เริ่มจะไม่ อันนี้แล้วครับ ทางก็จะไม่ ขับรถเริ่มจะไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามี ทั้งพ่อค้าแม่ค้านะครับผมมาเดินจับจ่ายซื้อ ของในตลาดนะครับออเดอร์ช่วงกลางคืนมันก็จะ เงียบไปเป็นพักๆนะครับผมแล้วก็จะเด้งเด้งอีกทีนึงก็ประมาณ ตีสองนะครับ ประมาณตีสองตีสามมันจะเด้งเป็น ช่วงๆนะครับ สำหรับคืนนี้ก็น่าจะ ยุติการรับงานเพียงแค่นี้นะครับผมตุนไว้แค่4งานนะครับผมเผื่อช่วงกลางวันนะเกิดอุบัติเหตุเกิด ความผิดพลาดอะไรขึ้นมาเราก็จะมีงาน รายได้พวกนี้ตุนอยู่นะครับผม ก็ช่วงเช้าพรุ่งนี้นะครับผมน่าจะออกอีกทีก็ประมาณเกือบเกือบ 11 โมงนะครับผมมาล่างานintensive กันนะครับผมงาน โบนะครับผม พรุ่งนี้ก็ น่าจะอยู่ที่6งาน50 บาทนะครับผมเฮ้ย ไม่ใช่6งาน60 บาทนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลา ไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ